เบิกฟ้าท้องฟ้าแจ่มใส หาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดมาแกงเด้อ ฟ้างามสวยงาม ยามเช้า ลงคลิป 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 ลงคลิปต่อเนื่อง ลงคลิปกันแล้วบ่พี่น้อง มาออกกำลังกายซะก่อน จำบึดจำบึดจำบึด กายยามเช้าเพื่อพิทักษ์ ตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกาย ได้สดชื่นสบายตัว ก่อนทำงาน เอ้ยอยากขอกล่าวคำลำคำจำจักหน่อยฝากผู้สาวสำน้อยผู้หายจ่อยตั้งแต่นาน ตั้งแต่คราวอยู่บ้านเว้าคำบานกับอ้ายบ่าวยามหัวลมปัดเจ้ากลางม่วงเขากองสลอน น้ำเจนาปลาขวัญปลาซิวซ้อนดินดองดองเอาสวิงคอยซ้อนมาหมกปลอมอีตูนา หมกปลาสัญญาน้องว่าเฮาสองสิมันแก่นฮักเป็นแฟนก็ไว้เมื่อใดพร้อมจะแต่งกัน